นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ตัสมาหินารีจะนโร จะศีลวาอัฏถัง คะเปตัง อุปวัสสุโปสถัง ปุญญานิกัตตวานะสุขุทริยานิอนินทิตา สักขมุเปนติฐานังตีติ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรมทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยม สัมมาปฏิบัติทุกท่าน โอกาสต่อจากนี้ไปก็เป็นเวลาการฟังธรรม นะซึ่งวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่เราท่านทั้งหลายได้มีโอกาสมาบำเพ็ญกุศล ในงานสวดอภิธรรมท่านพระครูวิมลกาญจนรักษ์ นะ ค่ำคืนนี้ก็เป็น คืนที่ห้าสิบเจ็ดแล้ว เนาะคืนที่ห้าสิบเจ็ดแล้ว นะก็ได้รับเกียรติจากร้านตูนการเกษตร บ้านกุยแย่ กุยแย่หรือกุยเย่เนี่ยออกเสียงยาก <laughs> บ้านกุยเย่กุยแย่นะนะร้านตูนการเกษตร ก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะคณะญาติธรรม วันนี้ก็จะนำ นำเรื่องศีลมาอธิบายให้ฟัง เรื่องศีลอุโบสถศีลแปด ศีลห้าศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ด นะในเรื่องศีลเพราะวันนี้ก็เป็นวันพระด้วย เป็นวันพระอุโบสถขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด ก็เหลืออีกเจ็ดวันเท่านั้นเองนะ วันพระหน้าก็เป็นวันมหาปวารณาแล้ว ที่พระคุณเจ้าพระสงฆ์ทุกวัดจะต้องภาวนาออกพรรษา ที่ได้อธิษฐานเข้าพรรษาไว้ตั้ง ตั้งแต่ เดือนกรกฎาคม นะ วันที่หกกรกฎาคม นะเข้าพรรษามาวันที่สองตุลานี้ก็ครบ ไตรมาสสามเดือนออกพรรษา นะวันนี้ก็เป็นวันอุโบสถ คราวนี้ อุโบสถศีลเนี่ย กับศีลแปดเนี่ย บางบางครั้งเราก็ไม่ไม่เข้าใจว่ามันต่างกันยังไงนะ การรักษาอุโบสถศีล หรือศีลแปดเนี่ยก็มีแปดข้อเหมือนกัน นะไม่มีอะไรต่างกันแต่ศีลแปดเนี่ยก็ เรียกว่าถือได้ทุกวัน เหมือนโยมที่มาบทเนี่ยธรรมะหรือบทชีเนี่ยสมาทานได้ทุกวัน แต่ศีลอุโบสถนี่ก็เฉพาะวันพระ วันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำหรือวันพระเดือนขาดสิบสี่ค่ำ แล้วก็คำพูด หรือ วาจาในการออกเสียงไม่เหมือนกันใช้อุโบสถัง นะมีอายุแค่วันหนึ่งกับคืนหนึ่งศีลอุโบสถเนี่ย สมาทานตอนเช้า ข้ามวันหนึ่งคืนหนึ่งพอได้ลุงก็ถือว่า หมดโดยปริยายคือหมดอายุของศีลอุโบสถ อุโบสถนี้ก็ คือการเข้าจำนะ แปลว่าการเข้าจำ พระพุทธเจ้าบัญญัติศีลอุโบสถไว้เนี่ยก็เพื่อให้คฤหัสถ์ฆราวาสผู้ครองเรือนเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้มาบำเพ็ญศีล นะรักษาศีลที่วัด หรือไม่สะดวกอธิษฐานที่บ้านอยู่ที่บ้านก็ได้ ตัวอย่างเช่นอนาถบิณฑิกเศรษฐีเนี่ยในครั้งพุทธกาล ก็ ที่บ้านจะเป็น คนรับใช้ คนในบ้านบริวารแกก็สมาทานศีลอุโบสถหมดเลยนะ เศรษฐีผู้มีบุญครั้งพุทธกาลที่เราทราบดีอนาถบิณฑิกเศรษฐี เพราะว่าศีลอุโบสถเนี่ยมีมีอานิสงส์มาก ท่านว่ามหพโลมหานิสังโสมามีอานิสงส์ใหญ่ สำหรับคฤหัสถ์ฆราวาสผู้ครองเรือนเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นศีลที่เคร่งครัดที่สุดนะ ศีลอุโบสถ นะพอเจ็ดวันก็ได้อธิษฐานครั้งหนึ่ง แต่ศีลที่เคร่งครัดสำหรับพระคือศีลธุดงค์ ธุดงค์เนี่ยแปลว่าการขัดเกลา ธุดงค์นี่เราอย่าไปคิดว่าต้องเห็นพระเดินเดินป่าดนดงหรือมีมาดถือกลดอะไรนะเป็นพระธุดงค์นะไม่ใช่นะคือศีลธุดงค์เนี่ยถืออยู่วัดก็ได้ มีสิบสามสิกขาบท เช่นฉันหนเดียวเป็นวัดฉันในบาตรเป็นวัดนุ่งห่มผ้าบังสุกุลเป็นวัดอยู่ป่าช้าเป็นวัด นะอยู่ป่าช้าเป็นวัดถือที่นั่งที่นอนที่จัดให้เป็นวัด นะถือเนตชิไม่นอนเป็นวัด นะ อันเนี้ยประมาณสิบสามสิกขาบท เป็นเป็นข้อวัดที่ขัดเกลากิเลสโดยเฉพาะ ทรมานกิเลส พระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับว่าพระจะต้องรักษา แต่ หมายถึงว่าถ้าอยากขัดเกลาหรืออยากปฏิบัติเพื่อ เดินทางไปสู่มรรคผล หรือพระนิพพานเนี่ยก็ ก็เป็นการขัดเกลาตัวเอง นะถือถือว่าสมาทานศีลธุดงค์เพราะมันเป็นเรื่องการทรมานกิเลสหมดเลย นะเนี่ยศีลธุดงค์สิบสามข้อเนี่ยเคร่งอยู่สำหรับพระ ส่วนญาติโยมก็คือศีลอุโบสถ นะหรือปกติปกติทั่วไปก็ศีลแปดนะเหมือนที่โยมมาบวชเนกขัมมะบวชชีอะไรเงี้ยสมาทานบวชนะมีแปดสิกขาบท คราวนี้ศีลที่เป็นตัวเลขเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ นะก็มีศีลห้า ศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยสิบเอ็ดข้อนะ เป็นศีลตัวเลข ให้รักษาตามกำลังที่เรารักษาได้ นะเช่นคือรหัสฆราวาสปกครองเรือนเนี่ยท่านท่านให้รักษาศีลห้า นะศีลห้าเราก็หนักพอควรเนาะ ใครรักษาศีลห้าครบนี่ก็ถือว่าดีแล้ว ศีลห้านี่ก็ไม่ไม่ใช่ต่ำนะเป็นเป็นเหมือนกฎหมายโลกนะถ้าใครรักษาศีลห้าได้ หรือรักษาได้ทั้งโลกเนี่ยก็ไม่ต้องมีครบไม่มีตารางเลยนะ ศีลห้าเป็นศีลพระโสดาบันนะสำหรับคฤหัสถ์ฆราวาส แต่การรักษาศีลของพระโสดาบันเนี่ยรักษายิ่งกว่าชีวิตคือยอมตายไม่ให้ศีลขาด นะผู้ที่บรรลุมรรคผลหรือได้โสดาปัตติผลเนี่ยคือเอาจริงเอาจังเลยไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย นะเพราะฉะนั้นศีลห้าเนี่ยก็เลยพาเรามาเกิดเป็นมนุษย์ไง เขาว่าศีลห้าพามาเกิดเป็นมนุษย์บริสุทธิ์สูงสุดมหาศาล นะ จึงเรียกว่ามนุษยธรรมธรรมของมนุษย์คือศีลห้า มีมาตั้งแต่ต้นกับต้นกันนานมาแล้ว เริ่มเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยไม่ใช่ศีลข้อแรกปาณาติบาตหรอกเป็นข้ออทินนาทาน นะรักษามาหลายกับหลายการตั้งแต่พุทธเจ้าก่อนนู้นนานมาเรื่องศีลเนี่ย เพราะมนุษย์ยุคแรกๆก็เริ่มมีศีล แล้วก็ค่อยๆเสื่อมลง นะ มีตั้งแต่ต้นกับต้นกัน มีข้าวสาลีเม็ดใหญ่ นะเกิดขึ้นด้วยอำนาจของผู้มีบุญและผู้มีศีลว่ากินได้ เหมือนทั้งหมู่บ้านทั้งเมืองหนักๆพอคนไม่มีศีลเนี่ยนะเกิดการลักขโมยขึ้น ข้าวสาลีก็เม็ดเล็กลงเล็กลง พืชพันธุ์ธัญญาหารที่สมบูรณ์เนี่ยก็ลดน้อยถอยลงถอยลงเมื่อคนหมดศีล นะ เกิดการลักขโมยมาตั้งแต่หลายยุคหลายกัปแล้วมนุษย์เนี่ย คราวนี้มาในครั้งพุทธกาลเนี่ยตอนพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ย ก็ถามว่าภิกษุทั้งหลายเธอเธอรักใคร คือคือรักใครมากที่สุด โยมลองลองนึกถามตอบในใจว่ารักใครมากที่สุด บางคนบอกรักพ่อรักแม่ไม่แน่นอนนะรักตัวเองมากที่สุด นะ ภิกษุก็บอกว่ารักตัวเองใช่เมื่อเธอรักตัวเอง มากที่สุดควรเธอก็ควรเมตตาคือรักผู้อื่นด้วย เพราะฉะนั้นเธอก็ไม่ควรเบียดเบียนสัตว์อื่น นะก็เลยบัญญัติปาณาติบาตเป็นข้อแรก นะถือว่าเป็นศีลที่สำคัญมากเลย เพราะการฆ่าสัตว์เนี่ยถือว่ามีวิบากกรรมมากมีวิบากถึงเก้าอย่าง ทำให้เจ็บป่วยอายุสั้นโรคภัยเบียดเบียนกำลังกายอ่อนแอกำลังใจอ่อนแอ บริวารได้รับความเดือดร้อนนะศีลข้อมาปาณาติบาตเนี่ยถ้าเราล่วงเกินหรือผิดศีลข้อนี้ นะ เพราะฉะนั้นศีลห้านี่ก็สำหรับฆราวาสผู้ครองเรือน ใครได้ศีลห้าได้ก็ มีธรรมของมนุษย์หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ไปอบายแล้ว อันนี้มีกล่าวไว้ในนิยสูตร ท่านกล่าวไว้นะไม่ฆ่าสัตว์หนึ่งไม่ลักทรัพย์หนึ่งไม่พฤติผิดในกามหนึ่งไม่มุสาวาทหนึ่งไม่ดื่มสุราเมรัยหนึ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งความหมาดย่อมมีสุคติคือสวรรค์เป็นที่ไป กล่าวไว้ในนิยสูตรเลย แล้วก็ผิดศีลห้าก็มีโอกาสตกอบายเลย ในสูตรเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นศีลห้านี่สำคัญมากเลยนะ ศีลห้าสำหรับคฤหัสถ์ฆราวาสผู้ครองเรือน คราวนี้เราจะอยากจะบำเพ็ญตัวเองให้เคร่งครัดขึ้นเพิ่มบารมีตัวเองขึ้นก็สมาทานศีลแปดหรือศีลอุโบสถ นะก็เพิ่มมา หกเจ็ดแปดก็หกเจ็ดแปดนะไม่ไม่ทานข้าวแล้วถือทานอาหารนอกเวลาวิกาลเวลาวิกาลในที่นี้หมายถึงว่าตั้งแต่เที่ยงแล้วไป แต่ก่อนก็ใช้แสงอาทิตย์ เดี๋ยวนี้ก็ มีนาฬิกาเนี่ยโลกเจริญขึ้นมาก็ถือว่าตั้งแต่เที่ยงไปถือเป็นเวลาวิกาล จนถึงวันใหม่ ไม่นอน ไม่ใช้แป้ง ไม่ดูลิเกละครขนหนัง นะไม่ใช้แป้งหรืออะไรเลยแต่ใช้เป็นยาใช้เป็นอะไรนะแต่ใช้เพื่อบำเรอในเรื่องกามคุณไม่ได้ ก็เหมือนข้อสุดท้ายท่านไม่ให้นอนที่นอนที่มีนุ่นและสำลีเพราะมันติดไง ไอ้กายะโผฏฐัพพะเนี่ยเป็นกามชั้นละเอียดเลยนะ มันมันยินดีอ่ะการนอนฟูกนอนอะไรเนี่ยถือว่าผิดศีล แต่หนังนะเดี๋ยวนี้ก็มียาสังเคราะห์ถ้าไม่ห้ามหรือหญ้าไม่ผิดแต่เป็นนุ่นสำลีนี่ไม่ได้ นะ เมื่อก่อนนี้อาตมาเคยไปที่สวรรคโลกหลายปีแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีกว่า ไปไป บ้าน พระนิมนต์ไปแล้วก็เป็นเป็นญาติ โยมแถวนู้นก็ศรัทธาพระดีนะต่างจังหวัด เขาก็เอาที่นอนมาให้นอนเลยนะ ฟูกหนาลุ่มศอกอ่ะ อาตมาก็ไม่กล้าจำวัดนะนั่งทั้งคืน นะไม่กล้าจำวัดเลยเขาก็ศรัทธาพระนะศรัทธาพระเจตนาก็ดีเอาใจแต่ก็ไม่รู้บางครั้ง นะฟูกไม่นอน <laughs> มันก็มันมีความรู้สึกมันไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่พระแล้วนะพอเข้าไปรู้สึกมันไม่ใช่เราก็ เราก็ ไม่ไม่กล้านอนไม่กล้าจำวัดนะ อันเนี้ยเรื่องศีลแปด ศีลสิบศีลสิบก็สามเณร เรียกว่าสามเณรนี่ก็เป็นหน่อเนื้อของสมณะนั่น เพิ่มมาอีกสองข้อในเรื่องปัจจัยเรื่องชาตลูนะ สิบข้อ ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็พระ พระก็เป็นเรื่องวินัย นะวินัยคือข้อห้ามเนี่ยมีทั้งข้อห้ามและข้ออนุญาตนะ นะตั้งแต่ปราชิกสี่สังฆาทิเศษสามนิยตสองนิตยปาฏิสามสิบปาฏิจีเก้าสองปาฏิเทยสี่เทยเจ็ดสิบห้าอธิกรณสมถะเจ็ดเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลตัวเลข นะที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้แล้ว ต้องมีเหตุมีเหตุแล้วบัญญัติตามหลัง นะ คราวนี้เขาเรียกมหาศีลศีลพระนะ คราวนี้ศีลศีลที่มีมีมากที่สุดจำนวนข้อคือศีลสามร้อยสิบเอ็ดของภิกษุณี ซึ่งฝ่ายเถรวาทเราไม่ยอมรับแล้วถือว่าหมดไปแล้ว การมีศีลมากเนี่ยไม่ใช่ว่าพระจะกราบไหว้ภิกษุณีนะ หมายถึงว่าเป็นข้อห้ามที่มากขึ้น เจตนาพุทธเจ้าจริงอะไม่ต้องการให้มีเลยจะเห็นว่า พระอานนท์ทูลขออยากให้นางประชาบดีบวชพระองค์ปฏิเสธหลายครั้ง แล้วมาครั้งสุดท้ายถามว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าบวชแล้วได้ถือศีลได้บวชเนี่ย จะมีโอกาสบรรลุมรรคผลหรือพ้นทุกข์ได้ไหมถึงพระนิพพานได้ไหม พระพุทธเจ้าก็บอกว่าได้อยู่นะ พระอานนท์ก็เหมือนได้ช่องนะก็บอกก็พระเจ้าพระองค์อุบัติมาก็ ในโลกเพื่อโปรดสัตว์แล้วพระองค์จะจะห้ามทำไมในเรื่องผู้หญิงอยากจะบวช นะ พูดถึงพรรณนาคุณต่างๆสมัยพระองค์ยังเป็น กุมารนะนะว่าพระนางประชาบดีมีคุณมากเลี้ยงดูมา พระเจ้าก็ตรัสว่านั้นเรื่องส่วนของส่วนตัวแต่นี่เราเป็นผู้ปกครองสงฆ์เป็นสังฆมณฑลนะเป็นหน้าที่ของพระเจ้า จะเอาเรื่องส่วนตัวมา มามารวมกับเรื่องส่วนตัวไม่ได้ แล้วก็ทรงตรัสว่าถ้ามีผู้หญิงหรือบวชนะมีพระผู้หญิงที่เรียกว่าภิกษุณีเนี่ยก็เหมือนนาที่มีเพลี้ย สามารถจะ เสียหายได้เกิดความเสียหายอะไรต่างๆได้ แต่เมื่ออนุญาตให้บวชแล้วก็มันหยัดเหมือนกฎเหล็กเลยนะเรียกครุธรรมแปดประการ เช่นบวชการบวชของภิกษุณีต้องมี อุปัชฌาย์สองฝ่ายเรียกนางปวัตตินีฝ่ายหญิงฝ่ายภิกษุณีด้วย แล้วก็อุปัชฌาย์พระที่เรารู้จักกันนะบวชทั้งสองสองฝ่าย แล้วก็ปีหนึ่งนะนางประชาบดีถึงบวชภิกษุณีได้องค์เดียวนะบัญญัติเพื่อให้สูญพันธุ์แท้ๆเลยนะคือเจนาไม่ต้องการให้มี นะที่เขามีนะแต่ฝ่ายมหายานยังยอมรับกัน เพราะว่าที่ขาดช่วงเพราะว่าเราหานางปวัตตินีไม่ได้คืออุปัชฌาย์ภิกษุณีเนี่ย ก็ยังมีเรื่องขัดแย้งกันมาตลอดเรื่องนี้ นะฝ่ายคณะสงฆ์ไทยไม่ไม่ยอมรับกัน นะก็จริงๆเป็นอุบาสกอุบาสิกาถ้าทำจริงก็สามารถเข้าถึงธรรมบรรลุธรรมได้ มันเป็นเรื่องทิฏฐิเนาะก่อนมีมีที่ที่มีที่เถียงกันเรื่องนี้ นะ สามร้อยสิบเอ็ดข้อ นะมีมีข้อห้ามมากมาย ในครุธรรมแปดเช่นแม้บวชร้อยพรรษานะภิกษุณีก็ต้องกราบไหว้ภิกษุแม้บวชวันเดียว แล้วก็สอนพระไม่ได้ด้วยนะ เพราะธรรมชาติผู้หญิงเนี่ยจะมีทิฏฐิไงตัวตนเยอะไม่ยอมใช่ไหมมีแรงอิจฉาริษยามีอะไรเยอะ แต่ส่วนดีผู้หญิงคือมีความอดทนสูงกว่ามีปัญญามากกว่าบุรุษ นะมีกามมากกว่าแปดเท่า นะอันเนี้ย ก็ดีคนละอย่างนะก็มีก็ว่าถ้าพูดถึงว่า ผู้หญิงกับผู้ชายใครดีกว่ากัน จะตอบว่าใครดีกว่าใครไม่ได้นะ ไม่เหนือกว่ากันนะ ขาดผู้หญิงก็ไม่ได้ขาดผู้ชายก็ไม่ได้ใช่ไหมผู้ชายคือพ่อผู้หญิงคือแม่ไง นะ เช่นถ้าผู้ชายไม่ไม่ดีจริงอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นพุทธเจ้านะ การตรัสรู้ต้องเป็นพุทธเจ้าเป็นผู้ชาย ผู้หญิงไม่ดีจริงก็ไม่ได้เป็นแม่ของพุทธเจ้าใช่ไหม <laughs> คือมีดีคนละอย่างเสือน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า มีคุณเสมอมีคุณที่ ที่ทิ้งไม่ได้ นะดีคนละอย่าง นะขาดกันไม่ได้นะหญิงกับชาย นะ อันนี้ก็ยิ่งคนที่มีคุณธรรมมีศีลธรรมแล้วก็เป็น เป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญเลยคนที่เข้าถึงธรรมเป็นที่พึ่งอย่างนางภิกษุณีครั้งพุทธกาลมีตั้งสิบสามท่านที่บรรลุเป็นพระอรหันต์ผู้เลิศ นะเนี่ยที่หมดกิเลสที่มีปัญญาญาณมีคุณวิเศษอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นในเรื่องศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดี ศีลสิบก็ดีศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดศีลสามร้อยยี่สิบเอ็ดข้อย่นย่อลงก็เหลือ กายวาจาใจเท่านั้นเองนะ ศีลก็อยู่ที่กายวาจาใจนะ นะศีลบังคับทางกายวาจาไม่ให้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พูดผิดในกามวาจาไม่พูดเท็จคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อใจไม่ให้โลภโกรธหลง เนี่ยควบคุมย่นย่นย่อเหลือสามเหลือกายวาจาใจ ย่นย่อเหลือหนึ่งคือใจ รักษาใจตัวเดียว เช่นท่านบอกว่าระวังความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา ความไม่ประมาทในที่สี่สถาน ระวังความกำหนัดขัดเคือง ความกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา รักษาจิตได้ก็ได้หมดพระอริยะท่านรักษาจิตนะบรรลุธรรมก็ที่จิตใจพอคุมจิตใจตัวเองได้กายวาจาก็ออกมาดีไง นะศีลหนึ่งคือเหลือเหลือเหลือใจ อันนี้ อันนี้มีในครั้งพุทธกาลมีพระที่บวชแล้วเนี่ย เห็นว่าพระเจ้าบัญญัติข้อศีลมากมายเหลือเกิน ไม่อยากอยู่แล้วก็คงรักษาไม่ไหวนะ ก็บอกว่าคงคงอยู่ไม่ได้หรอก พระองค์บัญญัติศีลมากเหลือเกิน นะ คือมีอะไรที่น้อยกว่านี้แล้วรักษาและปฏิบัติง่าย พระเจ้าก็ตรัสว่าเธอเธอรักษาสิ่งหนึ่งได้ไหมเธอไม่ต้องรักษาทั้งหมดหรอก เธอรักษาใจอย่างเดียว <laughs> คือไม่คิดออกไป รักษาใจอย่างเดียว ไม่คิดออกไป ประคองจิตอยู่สามเดือนบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ แล้วก็ก่อนก่อนที่เธอจะบรรลุธรรม นะ ก็มีมีอุบาสิกาคนหนึ่งที่บรรลุธรรม นะไปบิณฑบาตข้างบ้านอะไรอุบาสิกาก็รู้ว่าละจิตหมดเลยนะ พระคิดอะไรดีไม่ดีรู้หมด เออเออใช่แกรู้หมดเลย พระก็เกิดความละอายก็กลับมาหาพระเจ้า นะ เกิดเอามาหาพระเจ้าบอกโอ้ คิดไม่ดีโยมก็รู้นะโยมบรรลุธรรมก็เกิดความละอายพระเจ้าก็บอกเธอ เธอเธอไปรักษาเธอไม่ต้องคิดอะไรเธอไปอยู่แล้วก็รักษาจิตอยู่ประคองจิตไม่ให้คิดออกไป นะ ประคองจิตอยู่ อยู่ไม่นานแล้วก็บรรลุธรรม ตอนแรกแกไม่เชื่อว่าอุบาสิกาจะรู้จริงไหม ก็นึกอ่ะ นึกว่าถ้ารู้จริงก็วันนี้อยากกินแกงอ่อม ขอให้อุบาสิกาทำแกงอ่อมมาไปนึกอยู่ข้างบ้าน <laughs> นะ แกก็ทำแกงอ่อมมาใส่บาตรนะ วันนี้วันนี้อยากกินแกงจืดแต่อุบาสิการู้ว่าแล้วจิตจริงเขาก็ขอให้ แกงมากิน ก็แกงจืดไม่กินนะ ไม่ฉัน เออเอ๊ะอุบาสิการู้รู้จริงไหม วันนี้ถ้ารู้จริงขอให้ออกมาเห็นหน้าหน่อย อยากเห็นหน้าอุบาสิกา เช้าอุบาสิกาก็เดินออกมาเห็นหน้า นะพระก็ถามว่าอุบาสิการู้ว่าละจิตเหรอ แกก็ไม่ได้บอกว่าแกแกรู้นะแกบอกว่าพระคุณเจ้าสามารถจะรู้ได้ คือคนรู้เนี่ยเป็นข้อคิดเนี่ยก็จะไม่อวดเหมือนเป็นข่าวต่างๆว่าเป็นเป็นผู้วิเศษอย่างนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ผู้รู้ผู้รู้หรือ พระยุคนว่าหันจะจะปกปิดตัวเองมาก นะคือคือไม่แสดงความเป็นผู้รู้เช่นอุบาสิกาคนนี้แกก็บอกว่าพระคุณเจ้าก็สามารถรู้ได้ นะคือเป็นเป็นทุกเกื้อกูลมาในอดีต ก็ภายหลังว่ารู้แล้วก็พระก็รักษาจิต มีความละอายก็รักษาจิตไม่กล้าคิดอะไรออกไปประคองจิตอยู่ ไม่นานแล้วก็มารู้ธรรมเป็นพระ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ศีลแล้วก็ศีลตัวเลขก็รักษาไปตามกำลังที่อยู่ในเพศภาวะนะที่พระเจ้าบัญญัติไว้ และศีลที่แท้จริงก็กายวาจาใจ และรักษาใจที่ได้สมาธิหรือเป็นเป็นฌานก็เป็นหนึ่งก็คุมได้หมดเลย ศีลแท้ไก่ ก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันเมื่อก่อนพระไปอยู่กับปู่มั่น ก็รักษาศีลไม่ไหวปู่มั่นบอกรักษาศีลสองข้อพอ คือหิริโอตตัปปะความละอายความเกรงกลัวต่อบาป นะรักษาสองข้อนี้ก็ไม่กล้าทำบาปไม่กล้าล่วงอาบัติน้อยใหญ่ นะให้รักษาสองข้อหิริโอตตัปปะนี่เป็นคุณธรรมเทวดา ก็รักษาสองข้อก็คุมได้หมดเลยนะ คราวนี้ สิ่งที่ควรนึกควรคิดอ่ะควรระลึกเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ให้ให้กรรมฐานไว้เหมือนกันนะ เขาเรียกอนุสติสิบ สิ่งที่ควรระลึก ระลึกถึงแล้วเป็น เป็นกรรมฐานเป็นบุญเป็นกุศล ทำให้จิตเจริญก้าวหน้า ท่านเรียกว่าอนุสติอนุอนุสติมีสิบข้อ ประการแรกคือพุทธานุสติ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าที่มีในพระองค์และทรงเกื้อกูลแก่ผู้อื่น นะ ระลึกถึงคุณพุทธเจ้า คุณพุทธเจ้านี่บรรยายไม่หมดนะ นะมีคุณสองคุณสามคุณห้าสิบหกเขาว่าถ้าจะบรรยายคุณพุทธเจ้าเนี่ยตลอดกลับกันเนี่ยก็จะสูญเสียเวลาไปเปล่า บรรยายไม่หมดคุณมาก แต่ย่นย่อมาก็คุณสามประการปัญญาที่คุณบริสุทธิ์ที่คุณมหากรุณาธิคุณที่เวลาบวชอุปัชฌาย์ก็จะให้ให้คุณสามประการเนี่ย นะ แล้วก็คุณสองประการก็คือคุณประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นที่พุทธเจ้าแสดงไว้ คุณห้าสิบหกก็มีอิติปิโสมีตัวเขาเรียกอิติโสรัตมารัตนมาลามีคำแปลย่อยไปอีกมีคุณห้าสิบหกอีกนะใครตัวอิติปิโสรัตนมาลาได้ หนังสือมนต์ที่อาตมาทำจะมีอยู่นะจะอธิบายอีกนะ แล้วเรื่องถึงคุณพระเจ้านี่อย่างน้อยตายก็ไม่ได้ไป อบายนะ เช่นมัตตกุณฑลีเทพบุตรไม่ได้ทำบุญอะไรเลยเพียงระลึกถึงเพราะฉะนั้นคนก็เวลาจะตายก็ต้องให้อารมณ์มาพุทโธธรรมาละหังนะ นะที่เราเคยเห็นเนี่ย เพราะคุณเจ้ามีมีคุณมากมีบารมีมาก คราวนี้ไม่ระลึกถึงพระพุทธานุสติลุกขึ้นธรรมานุสติคุณของพระธรรม ธรรมะแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ข้อใดข้อหนึ่ง ระลึกถึงธรรมเป็นอารมณ์ นะถือว่าเป็นกรรมฐานกองหนึ่ง ไม่ระลึกถึงธรรมานุสติถ้าระลึกถึงสังฆานุสติคุณของพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ ที่เกื้อกูลสืบศาสนามาเป็นเวลานาน นึกถึงพระสงฆ์ที่พุทธดีบัตรชอบอยู่ในองค์พระไตร จัดว่าเป็นสังฆานุสติระลึกถึงคุณพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ไม่ระลึกถึงคุณพระสงฆ์ถ้าระลึกถึงทานเป็นอารมณ์เขาเรียกทานานุสติ นะทานานุสติ โยมได้ทำทานทำบุญทอดกฐินพระป่า หลายวัดบางคนทำบุญทั่วประเทศเลย นะก็นึกถึงทานนึกถึงความดีสิ่งไม่ดีก็พยายามปัดออกไปอย่าอย่าให้มันเกิดอกุศล นะนึกถึงความดีเราทำเรียกเป็นทานานุสติแล้วนึกถึงแล้วก็เกิดปิติเกิดบุญเกิดกุศลเกิดความสบายใจเพราะได้นึกถึงความดีที่เราทำคือทาน ไม่นึกถึงทานนึกถึงศีลานุสตินึกถึงศีลที่เรารักษา พอเราเห็นความบริสุทธิ์ความผ่องใสศีลที่เราบริสุทธิ์ไม่ด่างไม่พร้อย เราก็เกิดปิติ นะ ไม่นึกถึงศีลนึกถึงเทวตานุสติ แล้วนึกถึงธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา คือหิริโอตตัปปะ ความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาป นะเรียก เรียกว่าธรรมที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาคือหิริโอตตัปปะเทวตานุสติ ไม่ระลึกถึงคุณ เทวตานุสติระลึกถึงกายคตาติอันนี้พิจารณากายเป็นอารมณ์นะ พิจารณาการสามสองผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก นะพิจารณาร่างกายเป็นอารมณ์เรียกกายคตาสติ เอาใจพิจารณาร่างกาย อนุโลมปฏิโลมพิจารณาเป็นอารมณ์เป็นกรรมฐานกองหนึ่งเรียกกายคตาสติ ไม่ระลึกถึงกายคตาสติเจริญอานาปานสติเป็นอารมณ์ ดูลมหายใจเข้าออก เหมือนที่พระเจ้าจะตรัสรู้ก็ใช้อานาปานสติ อยู่กับลม ไม่คิดถึงเรื่องอื่นเจริญจนจิตเป็นสมาธิเป็นฌานเกิดญาณ นะเป็นอานาปานสติกรรมฐาน ไม่ระลึกถึงอานาปานสติกรรมฐานจะระลึกถึงมรณสติเป็นอารมณ์พิจถึงความตายเป็นอารมณ์เนี่ยเช่นเรามางานศพนะ งานศพท่านพระครูหรืองานศพใครก็แล้วแต่เราไปงานศพกันมาหลายงานแล้วถ้าเกิดมานะ ให้พิจารณามรณสติ นะจะ ศพนี่ก็เป็นมรณสติอย่างดี ว่าตัวเรานี้อีกหน่อยต้องตายไม่ช้าก็เร็วตายแล้วก็ไม่ได้อะไรไปเลย นะพิจารณาก็ทำให้ปลงได้ไง อยากได้นู่นได้นี่อยากได้ก็ก็ปลงได้นะ ต้องทำบ่อยๆแล้วก็ทำให้ไม่กลัวตาย อะไรที่ทำจนชินเนี่ยฝึกจนชินเนี่ย มันก็ชำนาญแล้วก็ไม่กลัว โดยเพราะมรณสติพุทธเจ้ายกย่องกรรมฐานกองนี้ไม่มาก นะ ถ้าไม่พิถึงมรณสติก็ระลึกถึงอุปสมานุสติ คุณพระนิพพานอันเป็นที่สิ้นแห่งกองทุกข์ นะเป็นอารมณ์ถึงเราจะไม่ถึงนิพพานแต่พิจารณา นิพพานคือปราศจากเครื่องเสียดแทงเสียบแทงคือกิเลส ถือว่าเป็นอมตะธรรม ที่สูงสุด อีกอย่างนึกว่านิพพานก็เปรียบเหมือนความเย็นนะ มีเรื่องเล่าในอินเดีย ก็สอนลูกใช้ปัญญาหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆเด็กมันจะกินข้าวต้มอ่ะ นะข้าวต้มมันยังร้อนอยู่พอเขาบอกว่าเดี๋ยวลูกให้ข้าวต้มมันนิพพานซะก่อนให้มันเย็นซะก่อนนั่นเอง นะนิพพานคือความเย็นก็ได้ นะ ธรรมชาติที่ปราศจากกิเลสก็ที่ว่านิพพาน นะ ถ้าพูดถึงหลักหลักทฤษฎีก็ ในภูมิสามเอ็ดสูงสุดไปถึงรูปฌานนะรูปฌานอรูปฌานมันเลยอรูปฌานเนี่ยไปดูการเกิดดับแล้วไม่ติดแม้กระทั่งรูปและรูป สูงจากนั้นไปนิพพาน นะเลยภูมิสามเอ็ดไป นอกกฎแห่งการเวียนว่ายนอกจากปาภพรูปภพอรูปภพนะ แต่จริงๆภาวะจริงๆก็คนถึงนั่นแหละ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องภาคปริยัติที่เราต้องเรียนรู้กัน แต่คนที่ไม่ถึงจะไปรู้จริงไม่ได้ นะต้องเป็นภาคที่ปฏิบัติที่เข้าถึงเอง อันนี้ก็อนุสติสิบประการนะว่าเป็นสิ่งที่ควรระลึก แล้วก็วันนี้ก็ขอฝากว่าเรื่องอายุยืน ใครอยากอายุยืนก็รักษากุศลกรรมบถสิบ อันนี้มีเรื่องในครั้งอดีตการนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์ของเราเนี่ยเกิดสร้างบารมีในครั้งนั้น ตระกูลโพธิสัตว์เนี่ย มีอายุยืน อย่างน้อยร้อยปีขึ้นไป ไม่มีใครที่จะตาย ก่อนร้อยปีเลย นะร้อยปีร้อยยี่สิบปี นะ รักษาอย่างไร เพราะตระกูลโพธิสัตว์ตอนนั้นน่ะรักษากุศลกรรมบถสิบ คราวนี้ก็มี คนใกล้เคียงที่ต้องการทดสอบ นะพระโพธิสัตว์ก็ออกไปทำมาหากินนอกบ้านนอกเมืองก็จะมาหลอกว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยตายแล้ว ก็นำกระดูกแพะกระดูกสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยมา ให้ยังบ้านพระโพธิสัตว์บอกพระโพธิสัตว์ที่ออกไป ที่ต่างประเทศต่างชาติต่างเมืองนานตายแล้ว เนี่ยกระดูกยังอยู่เอากระดูกมาให้เนี่ยแต่ไม่ใช่กระดูกกระดูกคนกระดูกแพะเอามาหลอก ตระกูลพระโพธิสัตว์ก็ไม่เชื่อนะเพราะว่าอายุยังไม่ถึงร้อยปีไง เชื่อมั่นมาว่าอายุไม่ถึงร้อยปีเนี่ยตระกูลเราไม่ตายแน่นอน ก็เลยสอบถามว่าทำยังไงนะไม่เชื่อรักษาอะไรบนตระกูลนี้ถึงอายุร้อยปีขึ้นไปก็รักษากุศลกรรมบถสิบ กุศลกรรมบถสิบก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามทางกายนะกายกรรมสามนี่ไม่ทำ ไม่พูดเท็จคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อทางวาจา ทางใจก็ ไม่โลภไม่โกรธไม่หลง หรือไม่พยาบาทไม่เบียดเบียน นะไม่มีความเห็นผิด นะอันนี้เรียกกุศลกรรมบถสิบใครรักษาได้ก็ทำให้อายุยืน นะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ นะ เอาละวันนี้อาตมาก็ได้อธิบาย บรรยายเรื่องศีลมาพอสมควรนะ ได้เริ่มต้น ได้กล่าวว่าตัสมาอินารีจันโรจศีลวาหมายความว่าหญิงและชายผู้รักษาศีลอุโบสถประกอบด้วยองค์แปด ทำบุญอันเป็นสุขเป็นเป็นกำไรนะ นะจึงไม่ถูกติเตียนในโลกนี้ย่อมเข้าถึงสวรรค์ เพราะฉะนั้นญาติโยมก็มีโอกาสก็ ถือศีลอุโบสถบ้างเนาะ อุโบสถนี่ไม่จำเป็นต้องอยู่วัดนะอธิษฐานอยู่บ้านก็ได้แล้วแต่สะดวกแต่อยู่วัดก็สะดวกนะ มีพระมีครูอาจารย์ ได้สอนได้นำปฏิบัติหรือเงียบบางทีอยู่บ้านลูกหลานก็เปิดทีวีกันนะ วัดก็สปายะกว่าอยู่แล้วก็ดูสถานที่สปายะ นะอีกหน่อยก็ที่นี่คง ที่วัดวังพร้าวคงมีโอกาสเนาะ เพราะได้รักษาการคนใหม่รูปใหม่ <laughs> พระอาจารย์โดมมาอีกหน่อยท่านคงให้โยมได้บวชได้ถือศีลแต่ต่อมาก็อยากเห็นโยมแก่งจอนะได้ถือศีลได้ปฏิบัติธรรม นะเป็นวัดบ้านใกล้เรือนเคียงเพียงอะไรก็ถึงกัน นะก็ก็น่าภูมิใจที่ได้รักษาการเพราะอาจารย์โดมท่านมีความรู้อาตมาก็เคยเรียกใช้ท่านอยู่อบรมนักเรียนอะไร นะได้รักษาการที่มีคุณภาพนะก็คงจะให้โยมได้นำปฏิบัติได้อะไรเพื่อให้พุทธศาสนาเราเจริญสืบต่อไป นะ เอาละก็คงเป็นเวลาพอสมควรในค่ำคืนนี้นะก็ขออนุโมทนา กับท่านเจ้าภาพนะคือร้านตูนการเกษตรบ้านกุยเย ที่ให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพ ในการ เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมในคืนนี้ ด้วยอำนาจบุญกุศลที่ท่านเจ้าภาพและทุกท่านทุกคนได้มาร่วมบุญกันทุกค่ำคืนนี้ จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยท่านทั้งหลายเกิดสติปัญญาญาณ รู้แจ้งเห็นจริงในธรรมะของพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไป เมื่อเราบารมีเราถึงพร้อมแล้วก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม นะทำกิจการงานใดขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทางโลกทางธรรมตลอดปีและตลอดไปด้วยเทอญ